โอเคครับผมกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่า River City Challenge Course นะครับ อ่ะใช่หรือเปล่านะไม่รู้ครับผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วย เอาไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าด่านนี้เป็นด่านความไวเนาะยิ่งทำเวลาไวยิ่งได้ของดีครับ อ่ะมีทั้งหมด5ด่านครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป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  มาครับมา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 ศึกเริ่มขึ้นแล้ว โอเคครับด่านแรกครับพุ่งเป้าไปตำแหน่งสูงสุดครับ นั่นแหละพุ่งไปเลยครับเจ้ารถไฟไปตำแหน่งสูงสุดชนเลยโอ้โหเลือด 20,000 อ่ะแตกเลยเหรอ โอเคครับได้เศรษฐีเร่งความเร็วแล้วก็ CPU ครับผมไปด่านต่อไปครับ มาครับด่านที่2ครับใช้พลังฝ่าฟันไปครับ มีรอบนี้มีเจ้าฐานหมาด้วยแฮะ แต่พื้นล่างมันทำไมเป็นงั้นนะ ไปครับเจ้ารถไฟครับผม โอ้โหยิงเวฟมาด้วยยิงเวฟมาด้วยยิงเวฟมาด้วยไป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 เลยแล้วกันนะ เฮ้ยเจ้านี้เลือดน่าจะเยอะครับแต่ มันชนทีเดียวแล้วมันก็ไปเลยอะไปจบบ้าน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 งับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยเมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ โอเคครับไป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 สลามงับหน่อยน้องสวยครับผม โอเคครับไปไปไปเรียบร้อยนี่ก็เวฟไม่พักเลยเรียบร้อยครับจบละ รอบนี้ได้งานแมว CPU แล้วก็วิตามิน A ครับผมด่านต่อไปครับ ด่านที่3ครับผมเอาชนะความเป็นไปไม่ได้เนาะ เฮ้ยแต่พื้นหลังมันสวยอยู่นะน่าจะเป็นของอีเวนต์นี้โดยตรงเลยมั้ง อะไรวะเนี่ย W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  นี่คืออะไรเนี่ย ไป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  ตัวอักษรเหรอ <laughs> โดนตัวอักษรตีเหรอไม่เป็นไรครับสลามงับเลยน้องงับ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 ไม่โดนโฮ่โห เอาเรื่องนะเนี่ยสลามเจ้าสิงโตครับลืมปล่อยเลย ไปไปไปแต่ไม่ค่อยยากแฮะ ก็ไม่ค่อยยากอะถ้ามงกุฎแรกอะแต่ถ้ามงกุฎที่3มงกุฎที่4อะ เริ่มตึงมือละ เริ่มตึงมือแล้วไอ้ด่านบ้านนั่นทำผมจะปวดจัดๆเลยอะ <laughs> เรียบร้อยครับจบละ รอบนี้ได้ส้มยิงครับเร่งความเร็วและก็วิตามิน B ครับผมด่านต่อไปครับ โอเคครับผมด่านที่4ครับความผิดพลาดไม่สำคัญครับ นะไม่สำคัญหรอก แค่โดนเวฟทีเดียวเองขอดูหน่อยสิเวฟแรงไหมโอ้โหแรงกันนะเนี่ย โอเคไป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 อุ้ยมีนกบ้านนั่นด้วยแฮะ <laughs> ลุงยี่น่าจะลองตังก็ดีครับสวยละ ไปไปไปครับไปครับไปครับโอ้มีหมาสีดำ หมาช็อกโกแลตครับผม ได้อยู่มั้งไปเลยครับ จัดการมันเจ้าส่งของจัดการนกหน่อยเยี่ยมบามุดเลยครับ ตบมาน้องโอ้โหอึดสุดๆครับผม เวฟอีกแล้วเฮ้ยไอ้ปืนใหญ่บ้า ไปครับเจ้าแจ็คครับผมโอเคโอเคโอเคน่าจะจบบ้านได้ละไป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 รีบเคลียร์รีบเคลียร์ บึ้มกี่รอบเนี่ยพี่เองจะบึ้มกี่รอบครับ จะเคลียร์บ้านครับผมไม่อยากอยู่ต่อแล้วครับจะเอาของครับรีบเคลียร์เลย โอเคคงไม่บึ้มอีกแล้วแหละ จบแล้วครับรอบนี้ ได้เศรษฐี CPU แล้วก็วิตามินซีครับ โอเคครับผมด่านที่5เรามาอยู่ในวงกุฎที่3แทนแล้วกันนะ อ่ะจะได้ไม่เสียเวลาตัดผมด้วยจริงๆผมก็ขี้เกียจอะอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป ด่านที่5ครับพยายามดีครับ ไปครับผมมา ด่านนี้ก็ต้องรีบเคลียร์ครับไม่รีบเคลียร์เดี๋ยวมันจะออกมาเยอะมากๆครับผม เริ่มแรกก็ ไปเลยเจ้าเต่าไปเจ้าเต่าครับผมเดินช้าเอาเรื่องกันนะเนี่ย เจ้าสลามครับไม่งับหน่อยเหรอ งับหน่อยพวกงับสวยครับผมไป รีบดันรีบดันรีบดัน ถ้าไม่รีบดันเดี๋ยวมันจะนานครับมันจะมีไอ้ เจ้าบ้านั่นน่ะไอ้เจ้าตัวช็อกโกแลตครับผมเจ้าหมาช็อกโกแลตอะ ไอ้นั่นอะไรปัญหาเลยครับถ้ามันออกมาที ซวยครับผมเพราะงั้นรีบดันเลยครับรีบดัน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  ไปครับดันได้ก็รีบดันไปเลยครับ โอเคโอเคโอเคอยากจะปล่อยแจ็คจังเลยโอเคครับแจ็คมาละ ไปครับช่วยกันดันหน่อย ไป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 พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปทุกคนไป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 เร็วรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ ไปครับไปไป บ้าเอ้ยโอเคครับบามุดครับผม นกมาแล้วเดี๋ยวหลังจากนกก็จะเป็นเจ้าบ้านนั่นแหละปืนใหญ่ไปก่อนครับฮะปืนใหญ่อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับตัวเหมือนกันครับผมเรียบร้อยครับเคลียร์ละได้เลยได้สมบัติ เร่งความเร็วแล้วก็ตัวแรครับอันนี้ของดีครับผม อ่ะแล้วก็30กระป๋องแมวครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม